สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์นะคะขายรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ก็อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย เดี๋ยวพามาชมรถแทรกเตอร์ยันมารุ่นฮิตอีกหนึ่งตัวนะคะ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ตัวนี้ สามสิบเก้า แรงม้านะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ หน้าไมล์เอ่ออยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงการทำงานนะคะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีเล่มทะเบียนครบเลย มาพร้อมอุปกรณ์หน้าหลังตามนี้เลยนะคะ ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังใส่เป็นโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสาม อี นะคะ ตาช้างนะคะ ข้างหลังเป็นโรตารี่ตาช้างนะคะ หนึ่งเมตรหกสิบสามเซนติเมตรนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหนูแจ้งราคากันเลยเนาะ สภาพพร้อมใช้งานตามนี้เลยนะคะ อ่า ราคาตัวนี้นะคะ เซตนี้นะคะ อุปกรณ์สองชิ้นตามนี้จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ ส่งฟรีทุกจังหวัดเลยนะคะ ก็ให้ชมประมาณนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูการทำงานด้านหลังนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ตามปกติสนใจติดต่อมาได้เลย ศูนย์แปดเจ็ด ห้าเจ็ดสาม สี่เจ็ดสองเจ็ด หรือว่า อ่า ศูนย์แปดเก้า เก้าห้าเก้า หนึ่งสามสามเก้า ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิด สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์ อยากได้ยังไงก็โทรเข้ามาแจ้งกันได้เลยตัวนี้ อี เอฟ สามเก้าสาม ที รุ่นฮิตนะคะ แล้วก็สภาพเดิมๆเนาะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะ ขายไปแบบสภาพเดิมๆเลย เอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สนใจอย่าลืมทักทายกันเข้ามาค่ะ